The Hulk โดนจับตอกแบบสดๆ เหตุการณ์นี้ฮักเขาจะได้ไปเจอกับน้องสาวของ Dormammu ที่มีชื่อว่า Umar ด็อกเตอร์สเตรนจ์เนมอร์และฮักเนี่ยจะมาหยุด Dormammu เพื่อไม่ให้บุกโลก ไปสู้ถึงบ้าน Dormammu เลย แต่แต่ละคนเนี่ยก็โดนเจ้าบ้านเล่นสิครับ ไปบุกถึงหน้าบ้านเขาแบบนั้น The Hulk โดน Dormammu เสกให้แข็งเพียงแค่กระพริบตาเท่านั้น และเมื่อ Umar เห็น The Hulk เธอก็อยากได้อยากโดนในทันที สั่งให้ลูกน้องเนี่ยยก The Hulk มาที่หอคอยของเธอ และตัดสินใจให้ฮักกลายเป็นสนมชายของเธอ Umar เนี่ยจัดหนักใส่ The Hulk ทันที จนฮักเนี่ยต้องบอกไปเลยว่า
ไม่ไหวแล้ว
ศึกนี้กินเวลายาวนานเพียงแค่ 6 นาทีเท่านั้น เยกันจน Silver Surfer ที่อยู่ที่โลกเนี่ยรับรู้ได้ถึงการบิดเบี้ยวของ Space Time เลยทีเดียว ทางด้าน Umar เนี่ยนึกว่าฮักจะอึดกว่านี้ ได้แค่ 6 นาทีเอง เธอก็ไม่พอใจเท่าไหร่ ส่วนฮักเขากลับเป็นบูสทันที หลังจากเสร็จ Umar เนี่ยขอให้เขาเปลี่ยนเป็นฮักอีกครั้งแต่ฮักเนี่ยไม่ยอมออกมา ไม่ว่าบูธจะพยายามแปลงร่างยังไงก็ไม่ยอมออก สุดท้ายบูธโดนจับใส่ปลอกคอกลายเป็นหมาไปเลย ซึ่งต่อมาในภายหลังเนี่ยหลังจากผ่านเรื่องราวมากมายไปแล้ว และจะเป็นเหตุการณ์อีก comic หนึ่งไปเลยเนี่ยฮักจะมีพลังระดับ Worldbreaker Hulk ไม่มีใครหยุดเขาได้แล้ว และถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยโลกแตกแน่นอน ตอนนั้นเองเนี่ย Umar ก็โผล่มาและช่วยฮักเพื่อไม่ให้เขาทำลายโลกใบนี้ไป แต่การช่วยของเธอก็คือการจับฮักเยนั่นแหละคราวนี้ฮักไม่เร็วเหมือนครั้งก่อนแล้วที่ใช้เวลาแค่ 6 นาทีเท่านั้น คราวนี้ทั้งสองได้ร่วมรักกัน จนระเบิดกลายเป็นรูปหัวใจไปเลย จากนั้นนะ Umar ก็ได้พาฮักไปตะลุยศึกในมิติมืด ซึ่งที่นั่นทั้งสองก็เยกันต่อ แต่ที่นี่เนี่ยพวกเขากลายเป็นคู่รักกันไปเลย เสร็จศึกก็เยอย่างเดียวทำจนรู้กันหมดทั้งอาณาจักรเลย